คลิปนี้นะครับจะทำการเปลี่ยนหัวฉีด แก๊สรถยนต์นะครับ แก๊ส LPG นะครับ อันนี้นะครับหัวฉีดเดิม ซื้อมาในราคา หัวฉีด ยี่ห้อ Voltec นะครับ ซื้อมารวมส่งนะครับหกร้อยกว่าบาทนะครับ เนื่องจากว่าของเดิมนะครับ มันใช้อายุการใช้งานนานแล้วนะครับ แล้วก็ เผลอไปปรับ ปรับ ตรงนี้นะครับ ความแน่น ความแน่นของเดิมมันไม่ควรไม่ควรล้างนะครับ ควรที่จะ เปลี่ยน หรือจะไม่ถ้าเปลี่ยนก็ ถ้าจะล้างก็คือ ห้ามถอด ตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้การบีบเข้า การกดวาล์วมันเพี้ยนนะครับ ควรที่จะถอดตรงนี้นะครับ ใช้ลูกบล็อก ถอดตรงนี้นะครับ ใช้ประแจนะครับ นี้ถ้าเกิดเผลอไปถอดตรงนี้แล้ว การขันแน่น มันจะเพี้ยนนะครับ ทีนี้ ก็เลย เพื่อความชัวร์นะครับ ก็คือก็คือผมก็เลยสั่งตัวใหม่มานะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ ขณะเปลี่ยนนะครับ ดับเครื่องยนต์นะครับ ก็คือมัลติวาล์วด้านหลังมันจะปิดนะครับ ขณะที่เราดับเครื่องยนต์ การเปลี่ยนนะครับก็ ก็ถอดตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดชิ้นส่วน เอ้ยถอด ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ใช้คีม บีบ คีบรัด ออกทีละตัวนะครับ ของหัวสูบหนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูสูบให้ดีนะครับ ว่าสายแต่ละสายนะครับ เข้าไป ที่สูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่ได้ตรงนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟมันจะมีเครื่องหมาย A B C D นะครับ บอกอยู่นะครับ A ก็คือสูบหนึ่ง B สูบสอง C สูบสาม D สูบสี่นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ทดสอบแล้วเครื่องนิ่งดีนะครับ ก็ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ กลัวจะมีผลต่ออัตราการสิ้นเปลืองของแก๊สนะครับ ถ้าเราวิ่งวิ่งรถนานๆนะครับ ถ้าใช้งานบ่อยๆนะครับ ผมว่า การที่ตั้งตัวนี้ผิดเพี้ยนนะครับ จะทำให้มีอัตราการสิ้นเปลืองสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สิ้นเปลืองของแก๊ส LPG เพิ่มเติมนะครับ ก็เลยสั่งตัวใหม่มาเพื่อให้มันประหยัดขึ้นนะครับ หวังว่าน่าจะประหยัดขึ้นนะครับ ยังไม่ได้ลองทดสอบขับนะครับ ของใหม่ที่เขาตั้งมาได้มาตรฐานนะครับ มันก็น่าจะดีกว่าที่เราไปปรับเปลี่ยน ไปปรับตัวนี้แล้วทำให้ค่ามันเพี้ยนนะครับ ความแน่น การกด การปล่อยของหัวฉีดมันก็จะเพี้ยนนะครับ ทางที่ดีก็เลยสั่งตัวใหม่มา ก็คือในราคาหกร้อย หกร้อยกว่าบาทนะครับ รวมส่ง